สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับเรา Step Together อีกครั้งหนึ่งนะฮะจากวันศุกร์ที่เราได้อยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันนะฮะในวันครบรอบ 5 ปี Step Together นะฮะ เราขอมอบคำขอบคุณแทนด้วยของขวัญต่างๆไปแล้วนะครับแต่ที่เราสัญญากับน้องๆไว้ว่าวันนี้เรามีรางวัลใหญ่จาก พี่แคร์และพี่โดมเดอะสตาร์ที่จะมอบให้จากการหยอดรางวัลในกล่องนี้ นะครับเดี๋ยววันนี้เราจับกันแบบสดๆให้น้องเห็นเลยนะฮะว่าใครจะได้รางวัลโดยรางวัลเรามีทั้งหมด มีทั้งหมด2ชิ้นแรกก็คือ รูปพร้อมลายเซ็นจากพี่แคนเดอะสตาร์นะฮะนี่ครับพี่แคนเดอะสตาร์แล้วเรา ก็มีรูปยืนยันว่าเราไปเจอพี่แคนมา ตัวเป็นๆเลยฮะ นี่ฮะพี่แคน พร้อมรูปจะเห็นได้ว่าพี่แคนถือรูปที่เราให้เซ็นอยู่นะฮะ อันนี้หน้าตึกแกรมมี่นะฮะ แล้วก็
โอ้ยไฟดูดหาย
ยังมี จากพี่โดมเดอะสตาร์นะฮะอันนี้ก็พี่โดมมอบให้เรา ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจับรางวัลเป็นการคืนรางวัลให้กับน้องโดยรางวัล แรกที่เราจะจับเป็นรางวัลรูปพร้อมลายเซ็นของพี่แคนเดอะสตาร์นะครับ เดี๋ยวพี่ปืนจะเป็นคนจับแต่เดี๋ยวขอแกะกล่อง นะครับ ครับ
ใครจับวะ
พี่ปืนจะเป็นคนจับนะครับน้องๆเดี๋ยวรอรุ้นกันเลย
โอ้ย
ให้ดีนะครับ
และตอนนี้ สลากทั้งหมดอยู่ในกล่องนี้แล้วค่ะ ทั้งหมดที่น้องๆส่งมากันนะคะในกล่องนี้ได้อยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดเลยเราไม่ได้เอาออกแม้แต่ชิ้นเดียวและตอนนี้เราจะจับกันแล้ว เริ่ม1 2 3
ให้อยู่โปยดิ
ไม่ก็คือเอาไป หลับตานะเพื่อไม่มีการมองใดๆทั้งสิ้น
ยกสูงๆหน่อยยกสูงๆ
เกลียดเกลียดหน้าปั่นไว้เหี้ย
หลับตานะจ๊ะ
เกลียดหน้าปั่น
ฮึบ
นะครับ
ให้พี่ปั่นอ่านนะการปืนตื่นเต้นอ่ะ
นะฮะของแท้นะครับ
แทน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 
จะมีตาอเบสโปรกราฟิกอยู่ด้านหลังนะฮะ
เฮ้ยทำไมมีวะ
โดยชื่อ ของผู้ได้รับรางวัล
โฆษณา โฆษณา
ลายเซ็น ของพี่แคนเดอะสตาร์ มีรายชื่อว่า เด็กหญิง พรณภาเจือรำม.1/5 นะฮะ หมายเลขโทรศัพท์
เอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
08077502 สเต็ปสเต็ปนะครับ
เราดีใจจริงๆที่คนได้รางวัลเป็นเด็กผู้หญิงและเป็นเด็กม.1
ครับ
ด้วยซึ่งเราตั้งใจอยู่แล้วให้รางวัลนี้กับเด็กม.1 ซึ่ง ดีใจอ่ะ
เพราะว่าน้องๆน.1จะให้ความสนใจเรานิดหนึ่งนะครับ
จริงๆครับขอบคุณน้องๆด้วยจริงๆ
ใช่ นะฮะรางวัลต่อไปอันนี้
งั้นเราขอเพิ่มเพลง
แน่นอนนะครับ
มิสเตอร์แท็กซี่กันเนาะ
รางวัลต่อไปเป็นรางวัล พี่แคนอีกหนึ่งรูปใช่ไหมครับ
พี่โดม
แคนมีสองรูปไม่เหรอ
โอ้ยแล้วโดมมีกี่ลูก
นะครับ เอามาหน่อยครับ
ไหนไหนอ่ะ
ไม่มีหมดแล้ว
ก็ต้องเป็นโดม
เอาคนละ
ให้เท่ากันเออ
โอเคนะครับรางวัลที่สองคือรางวัลพี่โดมเดอะสตาร์พร้อมลายเซ็น ไม่ทราบว่ารางวัลนี้ ใครจะได้ไป พร้อมแล้วพี่ปืนจะจับแล้วครับ เฮ้
ปิดตาปิดตาหนูด้วย
ยืนยันความเป็นจริง
ขอให้เป็นเด็กขอให้เป็นเด็กม.1 ม.2 ม
ใครก็ได้นะม1 2 3 4 5 6อยากได้ลุ้นไว้ฮะ
โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว
อะไรนะฮะ ชื่อของผู้ได้รับรางวัล รูปพร้อมลายเซ็นพี่โดมเดอะสตาร์ ได้แก่ นาง เด็กหญิงนะเป็นเด็กหญิงนะครับ ขวัญมนัสทองพราวม.1/12 นะเบอร์โทรศัพท์ 08171129 สเต็ปสเต็ปนะครับ รับไปเลยครับรางวัล
ไม่เอาตัวนี้ได้ปะ
แล้วรางวัลต่อไปเป็นรางวัลสุดท้ายหรือเปล่าครับพี่เฟิร์น
ใช่แล้วเป็นรางวัลใหญ่เลย
เป็นรางวัลใหญ่เป็นกรอบรูปพร้อมลายเซ็นของพี่โดมเดอะสตาร์นะฮะเป็นรูปใหญ่ของพี่โดมเดอะสตาร์เลย แต่ตอนนี้
กรอบนี้กรอบสีฟ้าที่น้องเห็นกันในเต็นท์แหละ
กรอบสีฟ้าที่น้องเห็นกันในเต็นท์นะฮะเราจะมอบให้กับน้องๆเลยถามว่า
โอ้ my god
ใครจะได้ไปนั้นลุ้นกันเลยครับพี่ปืนครับหนึ่งรางวัลครับ เอ๊ะ
ปิดตาด้วยห่อเพื่อความยุติธรรม หุย
ได้แล้วนะฮะ ยังยืนยันว่ามีตาเบสนะฮะ
เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย
เป็นผู้หญิงอีกแล้วครับ เป็นนักเรียนชั้นม.3 ครับม.3 ทับ
ห้องอะไรห้องอะไร
13 ครับน้องม.3/13 ชื่อ เด็กหญิง
ช้ำชอกค่ะ
มนทิสาศรีนวลเอียดนะครับ อีกครั้งครับเด็กหญิงมนทิสาศรีนวลเอียด
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยจริง
เบอร์โทรนะครับ 082 728 21 สเต็ปสเต็ปนะครับ
ๆใครรู้จัก
น้องๆมาติดต่อรับรางวัลได้ในวันที่ 5 นะครับเจอหน้าพี่สเต็ปทุกคน
เราก็ มาเจอทำไมต้องทำ คิดที่ทำ
มารับรางวัลได้เลยนะครับ3ชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอ้า
รางวัลชื่อพร้อมลายเซ็น พี่แคนเดอะสตาร์นะครับก็คือเด็กหญิงพรณภาเจือรำม.1/5 ฮะเบอร์โทร 08077502 สเต็ปสเต็ปนะครับ แล้วก็ น้องที่ได้รูปพร้อมลายเซ็นรูปเล็กนะครับของพี่โดมเดอะสตาร์ก็ได้แก่เด็กหญิงขวัญมนัสทองพราวม.1/12 นะฮะเบอร์โทร 08171129 สเต็ปสเต็ปนะครับส่วนคนที่ได้รับรางวัลใหญ่คือรูปพร้อมกรอบ
ไก่ชิงลง
แล้วก็ลายเซ็นของพี่โดมเดอะสตาร์ ก็คือเด็กหญิงมนทิสาศรีนวลเอียดม.3/13 เบอร์โทร 08272821 สเต็ปสเต็ปครับ
ไม่ชอบเกาหลีครับ
มารับรางวัลได้นะฮะในว่า หมดไปแล้วนะครับสำหรับ3 รางวัลของStep
ยัง
Together ที่มอบให้กับเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปพร้อมลายเซ็นรูปเล็กของพี่โดมเดอะสตาร์แล้วก็พี่แคนเดอะสตาร์นะฮะแล้วก็พร้อมกับ การตักไข่ของตักการจับไข่ที่สเต็ปไปในวันศุกร์นะฮะของรางวัลก็มากมายน้องๆก็ได้มามอบ
อย่างนี้นะ คนเจ็บหรอ
ให้เราทั้งหมดนะครับก็ ยินดีนะครับที่จะมอบความสุขให้กับน้องๆต่อไป ใน
ปั่นคุณมองกล้อง
โอกาสนี้นะครับที่ Step Together ของเราครบรอบ 5 ปีแล้วนะฮะในการที่มอบความสุขแล้วก็ความสนุกสนานให้กับน้องๆพร้อมกับ ความผูกพันระหว่างเรานะครับไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ แล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนะฮะ ก็ในโอกาสนี้ก็ขอสัญญากับน้องๆว่าทาง Step Together จะมอบความสุข ความสนุกสนานให้กับน้องต่อไปแน่นอนนะฮะไม่ต้องกลัว มีปัญหามีอะไรสามารถปรึกษาเราได้เรายินดีที่จะ ให้คำปรึกษาแล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกับน้องๆธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมตลอดไปนะครับสิ่งใดที่ดีนะครับก็นำไปใช้นะครับสิ่งใดที่ รู้สึกผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการ ตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการเดัชาธรรมศิริท่านผู้อำนวยการจรัญดีงามมาถึงท่านผู้อำนวยการชัยชนะใจแก้วนะครับตลอดจนรองทั้ง4ฝ่ายนะครับ
ขอบคุณคร บ
แล้วก็ครูอาจารย์ทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับความรักและก็สิ่งดีๆที่เรา
มาบวชนะมึง
ที่ท่านมอบให้กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งความรู้ความผูกพันแล้วก็ความรักนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็สัญญาว่าจะเป็นลูกศิษย์ที่ดีของคุณครูทุกคนครับ ในสุดท้ายนี้ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะฮะที่ ให้โอกาสเรา
ทน
ที่จะได้ทำงานแล้วก็ขอบคุณ
ให้ ทนฟังทนดูคลิปนี้
โอกาสดีๆของเราที่จะมอบให้กับคุณ สัญญาว่าเราจะอยู่ด้วยกันและเคียงข้างกันตลอดไปสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
สิ
<chuckles>